สวัสดีค่ะ เรื่องเงินนะคะหลายๆครั้งเนี่ยก็กลายเป็นเรื่องไม่สำคัญเนาะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของความรักนะคะ เราเนี่ยก็เพียงแค่อยากจะเป็นคนที่ถูกรักก็พอว่ามา วันนี้นะคะ พี่นุ้ยก็ขอหยิบเพลงรักแบบหนักแน่นของวงร็อกอย่าง Bodyslam ค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าจะให้พี่นุ้ยเนี่ยร้องแบบร็อกร็อกแบบพี่ตูนเนี่ยมันก็คงจะไม่ไหว เพราะว่าไม่ใช่สไตล์ของผู้หญิงบอบบางแบบเรานะคะอันนี้พี่นุ้ยก็เลยต้องขอร้องสไตล์แบบชายหาดชายหาดสักนิดนึง แต่ทีนี้เนี่ยด้วยเรื่องของสถานที่จะไปทะเลมันก็คงจะไม่ทันใช่ไหม
ครับ
เราก็เลยเลือกบรรยากาศแบบน้ำๆเหมือนกัน
ครับผม
นะพอให้เทียบเคียงกันได้อย่างมีความสุขนะคะ
ใช่ น้ำเค็มด้วย
นะลองกินดูไหม
ไม่เอาอะ
ลองดื่มดูสักนิดแล้วจะติดใจ
แต่ผมว่าเค็มเค็มคล้ายๆทะเลอยู่
อามาเดี๋ยวเรามาคนที่ถูกรักกันดีกว่าเนาะ
อื่ม ได้ครับผม
อ่ะ I simply want to be loved. I simply want to be heard and understood. Please bring love back to my life and fill my vacant mood. สังเกตนะคะน้องๆ ถ้าเราพูดว่า I want to love someone จะแปลว่าฉันต้องการที่จะรักใครบางคนค่ะ แต่ถ้าเกิดเราพูดอีกแบบนึงบอกว่า I want to be loved อันนี้จะหมายถึงฉันต้องการที่จะถูกรักค่ะ GMM Grammar นะคะ วันนี้ต้องขอพูดถึงโครงสร้างนี้เลย ประโยคถูกกระทำหรือว่า passive voice นะคะ ซึ่งเราจะใช้ verb to be บวกด้วยกริยาช่องที่ สาม แสดงการถูกกระทำค่ะ ประโยค I want to be loved เห็น be บวก loved ไหมคะน้องๆ อันนี้นะคะเป็นโครงสร้าง passive voice ก็คือประโยคถูกกระทำค่ะ loved คือกริยาช่องที่ สาม ของ love ที่แปลว่ารักนะคะ โดยปกติเนี่ยกริยาช่องที่ สอง และ สาม นะคะ เราก็จะเติม ed เข้าไป แต่ love อันเนี้ยมันมี e อยู่แล้วใช่ไหมก็เลยเติม d ได้เลยค่ะ เช่นเดียวกันนะคะ I want to be heard แปลว่าฉันต้องการที่จะถูกได้ยินค่ะ หมายถึงมีคนคอยรับฟังนั่นแหละค่ะ และ heard เป็นกริยาช่องที่ สอง แล้วก็ สาม ของ hear นะคะ กริยา สาม ช่องเนี่ยเป็นเรื่องที่น้องต้องจำนะ hear heard heard นะคะ ส่วนอีกประโยคนึง I want to be understood อันนี้มาจากเพลงเช่นกันค่ะ แปลว่าฉันต้องการที่จะถูกเข้าใจ หมายความว่ามีคนมาเข้าใจเรานั่นแหละ understood เป็นกริยาช่องที่ สอง แล้วก็ สาม ของ understand นะคะ คราวนี้มาเปรียบเทียบกันดูให้เห็นชัดๆเลย ถ้าเราพูดว่า I want to hear จะหมายความว่าฉันต้องการที่จะได้ยินบางสิ่งบางอย่างค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเราพูดว่า I want to be heard อันนี้หมายความว่าฉันต้องการที่จะถูกได้ยินนะคะ อีกคู่หนึ่งค่ะ I want to understand หมายความว่าฉันต้องการที่จะเข้าใจบางสิ่งบางอย่าง แต่ถ้าเกิดว่าเป็น I want to be understood ก็คือฉันต้องการที่จะถูกเข้าใจค่ะ คำศัพท์ที่น่าสนใจในท่อนนี้นะคะยังมีอีกคำหนึ่งค่ะ นั่นก็คือ vacant mood หมายความว่า
อารมณ์ที่ว่างเปล่า
อืมนะคะ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยเคยเข้าห้องน้ำบนเครื่องบินนะ ลองสังเกตดูค่ะ เวลาห้องน้ำว่างเขาจะใช้คำว่า vacant แต่ถ้าเกิดว่ามีคนเข้าแล้ว เขาจะใช้คำว่า
Occupy.
นั่นแหละนะคะ ไหนๆใน cover กันแล้วก็ต้องให้จบท่อนเลยสิ อย่างนั้นเนี่ยมาไปต่อกันเลยนะคะ ก็จะเริ่มจากแค่อยากเป็นคนที่เธอรัก แค่อยากเป็นคนที่เธอนั้นจะมาเข้าใจ I just want you to love me. I just want you to be standing by my side. Just say that you love me too and look into my eyes. Would you please love me the same as I love you? อธิบายคำศัพท์กันสักนิดนึงนะคะ stand by my side หมายถึงยืนเคียงข้างฉันค่ะ คราวนี้เนี่ยก็ถึงเวลาแล้วที่เราจะมาร้องไปด้วยกันอีกสักรอบหนึ่งนะคะ I simply want to be loved. I simply want to be heard and understood. Please bring love back to my life and fill my vacant mood. I just want you to love me. I just want you to be standing by my side. Just say that you love me too and look into my eyes. Would you please love me the same as I love you?